นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ผมเอลิสทีวี ตอนนี้อยู่เกม Minecraft Survival นี่กูกับลูกไก่สามตัวครับ มันมีแต่ลูกหมู ปล่อยแม่งครับ แต่คลิปที่แล้วก็ตีบวกซอมบี้ให้ท่านผู้ชมดูก็ เจ็บ ดูครับ อันนี้ผมเล่น Minecraft ภาค สิบหกจุด เดี๋ยวแป๊บนึงครับ สิบหกจุดหกจุดแล้ววะ เอ้ย หนึ่งจุดเจ็ดจุดสองครับ ลืมลืมลืมตัว ดาบดาบดาบ ตืด ตืด ตืดเตะเตะอ่า ครับวันนี้ก็จะไปหาทองกันนะครับ เนี่ยผมอยากได้ปลามากเลยเนี่ย แล้วก็จะมา ตกเบ็ดไหนอยากรู้ว่ามันได้ปลาหรือเปล่า เฮ้ย มีเว้ยหรือฝนตกปะ
มี มี
มีหรือฝนตก
มี
ไม่ใช่
นั่นแหละปลา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเว้ย ใช่เหรอ
เออ
อ๋อ เอาละครับ การตกเบ็ดที่ดีต้อง รอรอคอย
พี่โยนไปไฟดิ
ปล่อยแม่งเลยครับ ไม่กินครับ นะครับ วันนี้ก็จะมา หาแครอทดีกว่า
ใคร
ไข่อีกแล้ว เฮ้ย โอ้บ่อน้ำนี้กว้าง น่าจะหาปลาได้ แล้วก็หิวเหมือนกันครับ ตึ๊ดตึ๊ดมาหรือเปล่า มีไหม ยังไง อืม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  เสียเวลาไหมครับเนี่ย เอาละครับ ตกปลาเมื่อกี้เราก็ได้ ไม่ได้อะไรมาเลยครับ เราก็ได้มาเจอ
ทำ
ถ้ำ เฮ้ย นั่นมัน อื้อหือ ผมนี่วิ่งเลยครับ โอ้โห ตก โอ้โห นี่มัน เฮ้ย ซอมบี้ ขวางอย่าขวาง อื้อหือ รู้เรื่องครับ ผมนี่ ผมเจอนี่ผมนี่แบบ อื้อหือ เฮ้ย ใครยิงวะ นั่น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  โอ้โห เฮ้ย โอ้โห หลบแบบดิจิตอล
เฮ้ยธนูอินชา
ดิจิตอลดิจิตอลไอ้คุยแล้ว
ธนูอินชา
อย่าเพิ่ง เอ้ย เราเป็นดิจิตอล
ไม่จะไปหาธนูอินชาดิ
ตืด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  นะครับผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ โดนพวกสิ่งทั้งหลายครับจัดการเอา โอ้ เดี๋ยวดิ ให้กูเข้าก่อนไอ้ไอ้เหี้ยมึง เออ โอ้โห ลบลบเออ สิงเฮ้ยสิง เชี่ยกูมีธนูกูยิงมั่งไอ้สัส ดูครับท่านผู้ชมดูดีครับสไปเดอร์แมนเออเออเฮียยิงตกเออโอ้ โอ้ของหายหมดเลย ฮึมร้องไห้ เสร็จเลย ครับเราจะไปทวงความยุติธรรมคืนจากอะไรวะ
ซอมบี้
skeleton ได้เดี๋ยวเจอกัน ตา skeleton เหรอ หืม ไหนวะ อ๋อนี่ครับเอ้ยรู้ ใคร กูรู้ว่าอืมใคร เอาไปเลย เอาไปเลยน้องไก่ น้องไก่ ปัง เฮ้ยไหนวะตรงไหนครับอ๋อเจอแล้วครับ ตอนนี้ผมได้พบหลักฐานอันยิ่งใหญ่ครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยถ้ำ เฮ้ยเฮ้ย อะไรครับผมตอนนี้ผมมาเจอแจ็คพอตนะครับเฮ้ย เฮ้ยถ้ำเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวครับผมเจ็บใจ skeleton เมื่อกี้ครับ มามึงอยู่ไหนฮะ skeleton เอ๋ย
ลองมาเลย
สนใจ เฮ้ย มาแล้วครับ เพลง เพลงอย่างเราใจ เดี๋ยววะ เฮ้ย น้ำนั่นแหละ โอ้โห ดูครับ อืม เฮ้ย นึกว่าอะไรครับ ก็แค่ค้างคาว อุ้ยในนั้นน่ะเราไม่กล้าเข้าไปอ่ะ โห แค่นี้ผมก็เจออะไรเยอะละ อืมนะโอ้โหถ้ำ โอ้โห เฮ้ย หืม เอาปะล่ะเอาอีกปะล่ะเอาปะล่ะพึ่ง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  ใจเย็นครับใจเย็นครับ เออ
ลงมาอีก
ชิบหายแล้ว ไก่ไข่อีกแล้ว ไข่เสีย วันนี้เราจะเอาให้ได้ นะครับเมื่อกี้เราก็ได้ลงมาเก็บของนะครับผม นั่นมันสเกลต้วน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อุ้ยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้มาดิโหพอดีชอบเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ชอบเลยเนี่ยอืม อ้ายมาสเกลตันตัวตัวแล้วมา อืมอืม
ตัวหลังเข้ามาเสือกด้วย
ไหนวะ
ทางเนี้ย บนเนี้ย มี
ไหน เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
คุณดูซอมบี้เต็มเลย
หืมตอนนี้ครับ ผมอยู่ในดงดงอะไรวะ ดงเหล็ก
เหล็ก
เฮ้ย โอ้โห ไม่กล้าเข้าว่ะ ว่าเข้าก็มีแต่เดทเดทเดท โอ้โห ตอนนี้เป็นการขุดพบอันยิ่งใหญ่ของของผมครับ อืม นั่นมันแหลก แหลกเยอะๆแหลกโอ้ งานนี้ต้องมีชุดเกราะกันบ้างละโว้ย
ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ต้า เฮ้ยใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ อืมอืม ไม่ได้ไม่ได้ ปั๊มปั๊มปั๊ม ทำไมไม่ได้วะ เดี๋ยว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  เมื่อกี้ผมขุดได้มาโอ้โหยี่สิบหกอัน อย่าอย่าอย่ากระดูกหมานี่สำคัญ เจอหมาทีนี้โอ้เยี่ยม ผมมีร้องโอ้เยี่ยอะไร โอ้ยอย่าเพิ่ง แล้วเรามาครั้งต่อไปจะได้ไม่โดน ว่าจะมีครั้งต่อไปเรา ไล่ อะไรครับหลังจากเมื่อกี้เราก็หนีจาก ซอมบี้หัวโคยมาได้นะครับ แล้วก็มาดูดิครับชีวิตเปลี่ยนครับจากเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวผมจะว่าผมจะทำแถวนี้สักหน่อย เดี๋ยวดูของนะครับของพอหรือเปล่าครับ ของมีแต่ดินครับเฮ้ย ไปครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ทำเสร็จนะครับ โอ้ยกว่าจะเสร็จครับท่านผู้ชม โอ้โหใช้เวลาเป็นครึ่งปีโมเล่นโมเล่นโมเล่น อันครับดูก็บ้านสุดสวยครับสวยไหมสวยไม่รู้แต่เรื่องมึงเหอะพวกมึงเหอะ นี่คือบ้านของพวกผมครับ โอ้ มีโรงนาด้วย เนี่ย บ้านอาจจะเป็นมีรอยรั่วนิดนึงนะครับผม
ไม่ได้ซ่อมนะ
ไม่ได้ซ่อมอืม แล้วครับยังไงก็ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะ อ่าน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 า นะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ